สำรวจสวนครับพี่น้อง นี่ครับ พอบักฮุ่งสุกครับเต็มต้นเลยครับ ฟังนี่เบิดบักฮุ่งกินแล้วนะครับฟังนี่ เราจะมาทำการ บิดลงเลยครับมันสุกแล้ว โอ้ย มามามาเก็บได้หรอแม่ แม่แม่มาดึงเอาได้แม่ มาดึงมันมันบ่ขาดวะ เอาไปหั่นก้อนน้ำนะ
เก็บไว้อย่างนี้แหละ
เอา เอา ถอยลงมาเดี๋ยวมันต้องขาด
โอ้ยมันสิบ่ขาดไม่บิดจะบ่เนาะเอาเก้าอี้ละมาบ่หันก็ได้
เออนี่นี่นี่ขาดแล้วนี่นี่ได้มาแล้วหน่อยหนึ่ง
ใส่กับคู่นั่น
ได้มาแล้วหน่อยหนึ่ง โอ้ยอย่าคือจับยากแต่ว่านี่ได้มาแล้วหน่อยสอง
เก้าอี้มา
สองหน่วย ครับตบหนึ่ง เออเฮือสามหน่วยมันบ่ขาดจากมันนั่นดอก หน่วย เฮ้ย แล้วนี่แตกวะ
แตกตัวไหนเฮ็ดแตก
เจ้าเฮ็ดแตกสิ
มันอยู่แสง
<laughs> สองหน่วยเลยวะ
มันอยู่แสงเดียวกันเนาะ
เออ เฮ้ย นี่มันคือขาดด้วยสิ
โอ้ยนกกินดอก
นี่นกเจาะ
อืม
ผมมันสุกเบิดแล้วล่ะ เอาไปตำมันหลดสุกเบิดแล้วเพิ่มแล้ว
อืมพอซื้อมาก็ เอาเนื้ออีกเนื้อเดียวก็พอจะไปเอาด้วยแม่น้อยๆเอาก็เนื้ออะไรก็พอ
เออ เบิดบ่วะเนี่ยเป็นจังได <laughs> ค่านี่ดีครับ นี่ครับเมื่อเป็นอย่างนี้มัน นกกิน ครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ